กล้วยปิ้งร้อนๆราดกะทิมะพร้าวอ่อนแบบนี้แหละใครเห็นก็อยากกิน แต่ว่า คนดันแห่ไปกินส้มตำแม่ค้าร้านแอปแบลร้านนั้นหมด ฉันเลยขายไม่ดีเลย
ส้มตำได้แล้วจ้ะ นี่ข้าวเหนียวด้วยหนึ่ง เป็นไงบ้างคะ อร่อยหรือเปล่า ถ้าไม่อร่อยอ่ะบอกปุ้ยได้เลยนะคะ ปุ้ยจะได้ไปปรับรสชาติที่ชอบให้
อร่อยครับ แม่ค้าพูดน่ารักจัง สงสัยผมต้องมาอุดหนุนทุกวันแล้วมั้ง
ขอบคุณนะคะ ถ้าอยากสั่งอะไรเพิ่มอ่ะ สั่งได้เลย
งั้นผมเอาลาบหมูครับ
อุ๊ย ขอบคุณนะคะที่สั่งเพิ่ม เดี๋ยวปุ้ยจะรีบไปทำให้เลย
จะไปทำเดี๋ยวนี้เลย แอปอะไรนักหนาวะ กล้วยปิ้งกะทิมะพร้าวอ่อนร้อนๆอร่อยอร่อยไหมคะ ช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยมีเลยสงสัยต้องกลับบ้านไปกินน้ำพริกน้ำปลาอีกแล้ว
ป้าขายยังไงครับ เดี๋ยวผมช่วยซื้อ
จริงเหรอลูกชุดละสามสิบบาทเองเอาหนึ่งชุดนะคะ
ครับ เอาร้อนๆนะครับ
ได้ค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยหนูรู้ไหมหนูช่วยป้าซื้อเป็นคนแรกเลยนะวันนี้ป้าคิดว่าจะขายไม่ได้ซะแล้ว
พอดีผมเป็นคนชอบกินอยู่แล้วอะครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบกินบ้างหรอถ้าท่านได้กินก็คงจะดีนะ ป้าน่ะไม่มีพ่อแม่แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมเอาเพิ่มอีกสองชุดครับ จะเอาไปฝากพ่อกับแม่แล้วก็น้อง
หนูใจดีจังเลยลูกเดี๋ยวป้าจะแถมให้เป็นพิเศษเลยนะ ได้แล้วจ้าสามชุดเก้าสิบบาทพี่ป้าแถมพิเศษให้ทุกชุดเลยนะ
ขอบคุณนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนใหม่
สั่งทอนจ้ะ ใจนะจ๊ะ ได้ผลจริงๆฮะ ทำตัวให้น่าสงสารเข้าหน่อย ขายได้ตั้งสามชุด
ได้แล้วค่ะ
ขอบใจที่แอปทำเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ กล้วยปิ้งน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนไหมจ๊ะ โอ้ยไม่ได้ขายดีแบบนี้มานานแล้วรู้งี้เล่นบทแอปเบลน่าสงสารแต่แรกก็ดี
น้อง พี่ซื้อมะพร้าวมาให้แล้ว เอาไว้ตรงไหนดี
บนหลังแกมั้งที่วางก็ตั้งเยอะตั้งแยะอยากไว้ตรงไหนก็ไว้สิ
งั้นพี่วางไว้ข้างหน่องตรงนี้เลยนะ
โอ้ยตรงโต๊ะนั้นก็ว่างแกเอามาวางข้างฉันทำไมเนี่ย
ก็หน่องบอกวางตรงไหนก็ได้นี่นา
เฮ้ยน่าเบื่อมีผัวไม่มีสมองแบบนี้ทำอะไรทีถามตลอด หึ ตาเอกแกไปซื้อมะพร้าวทำกะทิมาทำไมเนี่ยฉันซื้อน้ำกะทิมาแล้ว
อ้าวก็หน่องให้พี่ไปซื้อมะพร้าวมานี่นา
อืม ฉันให้แกไปซื้อมะพร้าวอ่อนมาใส่ในน้ำกะทิไม่ใช่มะพร้าวแก่แบบนี้
งั้นเดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งจะได้ซื้อใหม่
แกจะทิ้งทำไมฮะฉันจะเก็บไว้ทำน้ำกะทิส่วนแกไปซื้อเอาใหม่
พี่กลัวจะซื้อผิดอีกหน่องไปซื้อเองไหม
หืมไอ้แก่ฉันใช้อะไรก็ได้บ้างไหมของฉันก็ขายวันซื้อของก็ไม่ได้อีก
ก็พี่ไม่อยากโดนว่านี่หน่องไปซื้อเองพี่ก็ไม่โดนว่าแล้ว
โอ้ยแล้วฉันจะมีผัวไปทำไมใช้อะไรไม่ได้เลยไปไหนก็ไปไปเกะกะลูกตา
แล้วหน่องจะผลักพี่ทำไมพี่เจ็บนะ
โอ้ยไอ้ผัวซื่อบื้อฉันอารมณ์ไม่ดีไปพ้นพ้นหน้าเลยไป
ก็พี่ไม่รู้นี่ว่าจะไปไหน
โอ้ยไม่ได้เรื่องเสียเวลาต้องไปซื้อของเองอีกโอ้ย
เอะอะหน่อยก็บ่นเอะอะหน่อยก็ตีสักวันฉันจะทำแกบ้าง
กล้วยปิ้งน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนร้อนๆอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า มามาค่ะฉันช่วยเก็บให้เอง นี่ค่ะ
ขอบใจมากนะ อายุมากขึ้นก็ปวดหลังปวดขาไปหมด
ฉันเข้าใจจ้ะพี่คนเราพออายุมากขึ้นก็เหนื่อยง่ายปวดนั่นปวดนี่พี่ดูร้านฉันสิ
แล้วร้านเธอทำไมหรอ
ทั้งเตาเอ่ยหม้อเอ่ยของในร้านเยอะแยะไปหมดฉันต้องแบกมาเองทุกวันแถมช่วงเนี้ยขายก็ไม่ค่อยดี
เฮ้ยน่าสงสารจัง ไหนไหนเธอขายอะไรเดี๋ยวพี่ช่วยซื้อ
ขอบใจนะพี่พี่ใจดีเหมือนหน้าตาพี่เลย วันนี้จ้ะร้านฉัน ฉันขายกล้วยปิ้งน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนอร่อยอร่อยนะจ๊ะ
อืม น่ากินจัง งั้นพี่เอาสองชุดเลย
ได้ค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ทำไมหน่องถึงบอกเขาอย่างนั้นอ่ะฉันทั้งจัดทั้งเก็บทุกวันเลยนะ
ได้แล้วค่ะพี่ทั้งหมดหกสิบบาท
นิสัยดีแบบนี้ ไว้ฉันผ่านมาจะแวะซื้ออีกนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ มาช้าจริงๆเลยไอ้แก่ให้ไปซื้อกล้วยแค่เนี้ยไปปลูกมาได้ไง
ก็รถมันเยอะพี่ขับมาช้าๆกลัวอันตราย
หืมหนังหน้าอย่างแกเคยทำอะไรได้ดีไหมไปไปไปหั่นกล้วยแล้วก็เติมถ่านด้วย
พี่ยังพูดเพราะอยู่เลย ด่าฉันอีกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย อุ๊ย
ป้าเป็นไรคะเวียนหัวเหรอ
ใช่จ้ะลูกป้านั่งขายตั้งแต่เช้าแล้วข้าวยังไม่ได้กินเลย
อ้าวเมื่อเช้าหน่องก็กินข้าวแล้วนี่
ขอโทษจ้ะพี่เอกฉันลืมน่ะเดี๋ยวเรียกลูกค้าต่อละกันลูกค้าจะได้เข้าร้านเยอะๆ
นี่ลุงป้าเขาไม่ค่อยสบายยังจะใช้งานป้าเขาอีกเหรอ
อย่าว่าแฟนป้าเลยหนูเขาอยากขายของให้ได้เยอะๆเลยให้ป้าเรียกลูกค้าไม่หยุด
ใจร้ายจังเลยนะคะลุง ป้าคะงั้นเอากล้วยปิ้งมาให้หนูสองชุดเลยค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะหนูชุดละสามสิบบาทนะ
หน่อง วันนี้แกเรียกลูกค้าเบาไปใช่ไหมถึงขายไม่ดี
จ้าจ้าจ้าขายอยู่นะพี่
โถลุงจะใช้งานป้าเขาไปถึงไหนเนี่ยหนูก็ช่วยอุดหนุนอยู่นี่ไง
วันนี้ถ้าแกขายได้น้อยไม่ต้องกินข้าวเลยนะ มองหน้าทำไมถึงปัด
ป้าคะงั้นเอามาให้หนูห้าชุดเลยเดี๋ยวถ้าตาลุงนี่ไม่หุบปากนะหนูจะเอากล้วยทั้งหวีเนี่ยยัดปากลุงเลย เร็วๆเลยค่ะป้า
พี่เอกอย่าว่าฉันเลยแม่หนูคนสวยเนี่ยช่วยซื้อตั้งเยอะแล้วนะ
เออเออก็รีบทำให้เขาสิเดี๋ยวก็ทำไม่ทันขายลูกค้าคนอื่นหรอก
มาค่ะป้าเดี๋ยวหนูช่วย
จ้าจ้า
เมื่อกี้หนูว่าจะไปกินส้มตำร้านนู้นสักหน่อยแต่ได้กล้วยปิ้งป้าไปทั้งห้าชุดอะคงอิ่มไม่ต้องกินแล้วแหละ
ขอบใจมากนะลูกไว้มากินอีกนะ
ค่ะป้า
ไอ้แก ใครใช้ให้แกขึ้นเสียงกับฉันฮะ
ก็เห็นหน่องเล่นกลัวพี่ต่อหน้าลูกค้านึกว่าให้พี่เล่นบทโหดใส่พี่ก็เลยเล่นตามน้ำอ่ะ
โหดกับผีน่ะสิแกมีสิทธิ์อะไรมาข่มฉันต่อหน้าคนอื่น
แต่มันก็ทำให้เราขายได้เยอะขึ้นไม่ใช่หรอ
เออ มันก็จริงตอนแรกจะขายได้สองกลายเป็นห้าชุดเลย
เห็นไหมเห็นไหมพี่ทำถูกแล้ว เรียกลูกค้าดังๆเบาแบบนั้นจะขายได้ไงฮะ
จ้ะพี่ กล้วยปิ้งน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนไหมจ๊ะ
ดูนี่กล้วยจะไหม้แล้วทำอะไรมันเร็วๆหน่อย
จ้าจ้าเดี๋ยวฉันรีบไปดูให้นะ
ทั้งหมดแปดสิบบาทค่ะ เป็นไงบ้างคะ อร่อยเหมือนเดิมไหม
อร่อยเหมือนเดิมครับแม่ค้าก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่ดูให้ดีวะ
ดูแฟนเขาโหดจังเลยนะครับ น่าสงสารป้าเขาจังขายไปกลัวไป
นั่นสิคะ แต่ก่อนหน้านี้ไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลยอะ
งั้นผมไปก่อนนะไว้จะมาใหม่
ได้ค่ะ แต่พรุ่งนี้อะร้านปิดหนึ่งวันนะคะ
โอเคครับ แม่ค้าครับผมเอากล้วยปิ้งสองชุดนะ
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่มรอแป๊บหนึ่งนะ
ทำอะไรมันเร็วๆอย่าชักช้ายืดยาดเสียเวลาเขา
จ้ะพี่ ได้แล้วจ้ะ
ไว้ผมจะมาช่วยซื้ออีกนะครับ
ใจดีจังเลยขอบคุณนะจ๊ะ ตาเอกแผนของฉันได้ผลดีไหมล่ะแอปนิดสำออยหน่อยลูกค้าก็มาช่วยกันเต็มเลย
น้องหน่องของพี่ฉลาดจัง
ไอ้ลูกค้าคนเมื่อกี้เดินผ่านร้านฉันไปกินส้มตำร้านโน้นทุกทีสงสัยเห็นแกดุฉันก็เลยสงสาร
งั้นครั้งหน้าให้พี่ตบหน่องไปเลยดีไหม
ไอ้แกเกินไปไหม ไอ้แก่ฉันบอกให้แกซื้อถ่านกับกล้วยมาตุนไว้ไงเห็นไหมไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลย
ก็พี่ลืมนี่น้องไม่นึกว่ามันจะหายาก
โอ้ยแกเนี่ยนะพึ่งอะไรไม่ได้จริงๆเห็นไหมวันนี้ฉันไม่มีของขายเลย
อ้าวคุณลูกค้า บังเอิญจังเลยค่ะวันนี้ปุ้ยหยุดยังได้เจออีก
ครับ ผมว่าจะไปช่วยซื้อกล้วยปิ้งที่ร้านป้าข้างๆอยู่พอดีอ่ะ
ว้าย แม่ค้าวันนี้ไม่ขายส้มตำเหรอจ๊ะ
อ้อลูกค้าวันนี้หยุดพักหนึ่งวันค่ะ
อ๋อว่าแต่มายืนทำอะไรกันตรงนี้คะเนี่ย
อ๋อ คือผมได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะครับ เสียงคุ้นๆด้วย
แล้วนี่ไม่ได้ซื้อถุงมาด้วยใช่ไหมรีบไปซื้อให้ครบเลยนะพรุ่งนี้ของไม่ครบแกโดนแน่
ยังไงวันนี้ก็ไม่ได้ขายเย็นๆค่อยไปก็ได้
นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอรับบทคนโหดจนเคยตัวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่กล้ากระหน่องหรอก
ไม่ใช่ก็รีบไปซื้อของมายังจะช้าอยู่อีก ยังยังนิ่งอยู่อีก just
จ้าจ้าไปแล้วจ้า
มายืนทำอะไรอยู่อีกทำไมไม่รีบไป
นี่ป้าแกล้งแอบสำออยทำเป็นกลัวผัวเพื่อให้ลูกค้าสงสารเหรอคะ
ป้าแค่อยากขายได้เยอะๆนะหนู
ขายปกติไม่ได้เหรอครับป้า ของป้าก็อร่อยดีนะ วันนี้ผมว่าจะไปซื้ออ่ะ มาเจอแบบเนี้ยเสียความรู้สึกหมด
ก็ร้านป้าขายไม่ดีแต่ร้านส้มตำแม่หนูเนี่ยคนแน่นตลอดเลย
ก็อาหารร้านป้ากับร้านเขาไม่เหมือนกันนะครับ ของป้าเป็นขนมหวานไม่มีใครเขากินแทนข้าวหรอก
แล้วทำไมป้ากับลุงต้องทะเลาะกันด้วยล่ะคะ
ก็ป้าเห็นหนูทำตัวแอ๊บแอ๊บน่ารักน่ารักคนก็ซื้อเยอะนี่ป้าก็อยากทำตามบ้างแต่หน้าไม่ให้พอทำสำออยแล้วมีคนช่วยซื้อเยอะป้าก็เลย
ฉันก็เลยตามน้ำช่วยข่มเมียที่ร้าน
ตาเอกแกไม่ต้องพูดก็ได้
หนูก็เป็นของหนูแบบนี้มานานแล้วนะคะคุณลูกค้าฉันดูแอปหรอ
ไม่หรอกครับ น่ารักดี
ก็เนี่ยแหละแม่ค้ายังสาวใครก็ชอบแต่ฉันเนี่ยมันแก่แล้ว
เออป้าป้าไม่ลองหาอะไรมาขายเพิ่มดูล่ะคะ
ได้หรือยังพี่ลูกค้ารอแล้ว
ได้แล้วจ้า น้ำแดงครับ
หนูปุ้ยคิดตังลมให้ป้าเลยนะ
ได้ค่ะป้าหนูเอาน้ำแดงแก้วหนึ่งนะคะ
ได้จ้า แต่เอกเทเร็วๆสิของหนูปุ้ย หนูปุ้ยนี่จะน้ำขอบคุณมากนะป้าขายของได้เพิ่มขึ้นตั้งเยอะเลย
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะป้าร้านหนูอ่ะไม่ได้ขายน้ำอยู่แล้ว
ดีจังเลยนะครับกลายเป็นสองร้านขายคู่กันเลย
ใช่จ้ะโอ้ป้ากลับไปดูกล้วยก่อนนะเดี๋ยวไหม แต่เอกทำไมไม่ดูกล้วยไหม้หมดแล้วเนี่ย และหน้าฝาน้ำแข็งทำไมไม่ปิดเดี๋ยวฝุ่นมันลงไป
โห พอป้าได้เป็นตัวของตัวเองไม่เบาเลยนะเนี่ย
อืมนี่ทำไมมันซื่อบื้ออย่างนี้ฮะต้องให้ฉันด่าทุกวันเลยเหรอ?